ครับของบางบานนี่ก็คล้ายๆกับ บางระกำนะครับซึ่งอยู่ปลายน้ำเหมือนกันแต่ของผมปลายน้ำภาคกลางของท่านนายกอยู่ปลายน้ำภาคเหนือ นะครับของเขาลงมาจากแพร่สุโขทัย ของผมลงมาจากชัยนาทนะครับมาถึงอยุธยานะครับก่อนที่จะเข้ากรุงเทพมหานคร นะครับ อันนี้ก่อนที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับ อำเภอบางบานนะครับอำเภอบางบานเมื่อก่อนนี้นะครับก่อนที่ยังไม่เกิดชลประทาน นะครับพื้นที่จะกว้างนะครับสองฝั่งแม่น้ำ นะครับของผมก็จะไปติดสุพรรณบุรี นะครับจากปากไห่ถึงสุพรรณบุรีแล้วก็จากบางบาน ถึงอยุธยานะครับของผม นะครับก็ทุ่งกว้างประมาณด้านละประมาณ30 กิโลเมตร นะครับจากแม่น้ำถึงฝั่งต่อฝั่ง นะครับ แต่เมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ เมื่อสร้างเขื่อนเจ้าพระยาเสร็จ นะครับและจัดทำระบบชลประทาน นะครับระบบชลประทานของผมมีคันกั้นน้ำชลประทานห่างจากแม่น้ำหรือคลองบางบานคลองบางหลวง นะครับประมาณ500 เมตร นะครับข้างละ500 เมตรจาก 30-40 กิโลเมตรหดมาเหลือ1 กิโลเมตรท่านคิดดู นะครับและน้ำมันจะออกไปทางไหนได้ นะครับของผมระบบชลประทานสร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2515 พ.ศ. 2516 ก็ถนนพัง นะครับนาล่ม ก็ทำถนนใหม่ นะครับทำถนนใหม่ พอปีพ.ศ. 2521 ถนนพังนาล่ม นะครับพ.ศ. 2526 ถนนพังนาล่มอยู่อย่างนั้นนะครับจนกระทั่งถึงพ.ศ. 2538 นะครับล่มตั้งแต่21 26 35 38 4 45 49แล้วมา53 54ที่ก็8 ปี นะครับชาวนาไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย นะครับ ชาวบ้านอพยพเข้ากรุงเทพบ้างนะครับไปปากช่องบ้างไปตาม ไปกันเกือบหมดนะครับทิ้งนาว่างเปล่านะครับมาปัจจุบันคนที่อื่นมาเช่าหมดเลย นะครับคนแถวบ้านไม่ได้ทำนา นะครับขณะนี้ชาวนาของผมเหลือประมาณ 10% ที่ทำนา นะครับและทำนาก็เป็นนาเช่าหมดนะครับ ครับระบบชลประทานที่สร้างมาก็ทำให้ วิถีของชีวิตของชาวบ้านนั้นเปลี่ยนไปคือหมายถึงว่า จากที่เราอยู่ปกติน้ำเข้ามาแล้วบ่าไปนะครับน้ำท่วมสมัยก่อนประมาณ50 เซน แต่ปัจจุบัน3.50 เมตร นะครับแต่จริงๆแล้วชาวบ้านสมัยก่อนปลูกบ้านก็สูงก็ประมาณ3 เมตรอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า ปลูกแบบบ้านบางระกำนะครับบ้านบางระกำ4 เมตรนะครับของผมปลูกประมาณ3 เมตรก็ยังไม่พ้นน้ำนะครับ3 เมตรเพราะน้ำมันท่วม3 เมตร 50นะครับบางบ้านที่มีฐานะด้อยลงมาก็ปลูกประมาณ2 เมตร2 เมตรกว่า นะครับในปี38น้ำท่วม ในพื้นบ้านประมาณ1 เมตร นะครับอยู่บนพื้นบ้านนะครับท่วมพื้นบ้านเลยไม่มีที่อยู่ นะครับเกือบ 100% นะครับทุกหลังคาเรือนท่วมหมด นะครับโดยไม่คิดว่า นะครับน้ำจะท่วมพื้นบ้านนะครับเพราะว่าเกิดมาไม่เคยเจอ นะครับแต่มาปี54มันยิ่งกว่านั้น นะครับ มันท่วมทั้งพื้นบ้านแล้วก็ได้เจอเขาเล่ากันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 ที่น้ำท่วมกรุงเทพนะครับเราก็ไม่เคยเจอนะครับแต่มาเจอเมื่อปี54โอ้มันเป็นอย่างนี้เอง นะครับก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะมนุษย์เรานี่แหละ นะครับ ที่ทำให้มัน นะครับพังทลายลงมานะครับทางน้ำดีๆแล้วพวกเราก็ไปสร้างถนนฝางทางน้ำนะครับแต่ถ้าเราจะทำให้น้ำนะครับหายท่วมหรือช่วยกันแบ่ง เฉลี่ยเกลี่ยน้ำแบบท่านนายกว่า นะครับ เราก็จะต้องทำในรูปของแก้มลิง นะครับแก้มลิงนี่พูดกันมานานตั้งแต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงพระราชดำริ นะครับตั้งแต่ท่านมีพระราชดำริทำให้เกิดระบบชลประทานขึ้นมา แต่ระบบชลประทานนั้นเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วไม่เคยพัฒนาเลย นะครับสร้างขึ้นมาเสร็จก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นเอง นะครับถนนขาดถนนพังเพราะอะไรไม่เคยเก็บไปวิเคราะห์เลย นะครับว่าถนนมันขาดเพราะอะไร แล้วจะทำอย่างไรจะทำประตูน้ำเพิ่มเติมหรืออย่างไรหรือจะปล่อยน้ำ นะครับน้ำมาแล้วระบายน้ำเข้าไปบอกชาวบ้านหรือมิฉะนั้นก็แนะนำให้ชาวบ้านทำนาปังตั้งแต่รุ่นเก่าๆนู้น นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 นั้น เราไม่เคยทำนาปังกันเลยนะครับเราเคยทำนาปีปีละหน นะครับภาคกลางเราทำนาปีปีละหน นะครับแต่มาเมื่อปี51เนี่ยเริ่มทำนาปังกัน นะครับที่ทำนาปังเพราะว่าคนที่อื่น นะครับมาเช่าทำนาปัง นะครับและทำให้เห็นว่ามีรายได้ นะครับคนแถวบ้านถึงได้เลียนแบบคนที่อื่น นะครับมาเริ่มทำนาปังก็เห็นว่าโอ้มันมีรายได้พอใช้ได้นะครับก็มาทำนาปังแล้วก็รัฐบาลมาประกาศราคาอะไรด้วยก็มาทำนาปัง นะครับแต่สมัยก่อนโน้นทำนาปีปีละ1 ครั้งเท่านั้นเอง นะครับแต่พวกเราก็อยู่กันได้ นะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ตามวิถีชีวิตนะครับของน้ำที่มันมาโดยตามธรรมชาติและปล่อยมันเข้าไป นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับน้ำมาต่างคนต่างกั้นต่างคนต่างกั้น นะครับน้ำมันต้องมีทางไป นะครับถ้ายิ่งกั้นมันก็ยิ่งดันยิ่งดันนะครับพอดันเสร็จมันก็พัง นะครับขนาดประตูเหล็กบางโฉมสีใหญ่ๆนะครับมันยังพังได้นะครับ บางโฉมสีพังแล้วก็ ทำอะไรกันไม่ถูกแล้วนะครับเพราะมันอยู่ในทุ่งกว้างแต่แล้วโรงงานเลยอะไรอยู่ในทุ่งนะครับมันจะเหลือได้อย่างไร นะครับก่อนที่จะมาถึงโรจนะนิคมโรจนะนะครับ ประชุมนะครับผู้มีอำนาจประชุมกันว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ ถ้าท่านคิดถูกนะครับท่านพังถนนเอเชียนะครับแถวโรจนะแถวรังสิตมาไม่ถึงนะครับ ถ้าท่านพังเอเชียตั้งแต่บางสมศรีโน่นนะครับมันก็จะเกลี่ยน้ำมันออกไปได้เยอะ นะครับแต่รัฐบาลไม่ทำ นะครับเอาของมากั้นถนนให้รถวิ่ง นะครับเสร็จแล้วน้ำก็ท่วมถนน นะวิ่งตามถนนเลยตอนนี้นะครับรถไม่ต้องวิ่งนะครับน้ำวิ่งบนถนนเอเชียเลย นะครับพุ่งเข้าโรจนะนะครับ พังทลายหมดนะครับอยุธยาพริบตาเดียว นะครับเรียบร้อย นะครับเมื่อถึง อยุธยาพังแถวบ้านผมพังกันทั่วไปหมดเลย นะครับถ้าจะพังกันภายในวันนั้นวันเดียวพังละเลระนาดหมดเลย นะครับทุ่งผักไห่นี่ปุ๊บเดียวนะครับแค่ไม่กี่ชั่วโมงเรียบร้อย บ้านเกือบมิดหลังคานะครับบ้านกุดีผักไห่ นะครับ สมัยปี49นะครับ ว่าน้ำเยอะ ก็จริงๆแล้วน้ำที่เยอะที่สุดปี38เนี่ยน้ำมากที่สุด นะครับปี38นะครับปี49กับปี54เนี่ยน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่า เราไม่ได้มาวิเคราะห์กันว่า ในระหว่างที่ระบบชลประทานสร้างขึ้นมานั้นแล้วน้ำมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ต่างคนต่างกันน้ำคือโถมที่เข้าไปโถมที่โถมที่ จนขนาดนี้ที่อยู่อาศัยน้ำมันจะไม่มีอยู่แล้ว นะครับริมคลองเนี่ย คนที่มีสตางค์ก็โถมกันเข้าไปโถมกันเข้าไปโถมโถม นะครับ แทนที่ถนนชลประทานมันที่สร้างไว้มันก็แคบอยู่แล้วนะครับคลองมันก็แคบอยู่แล้วแล้วคนไปโถมข้างในเข้าไปอีก นะครับมันยิ่งไม่มีที่อาศัยน้ำใหญ่เลย นะครับแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงน้ำเมื่อมาถึงปลายคลองมันบีบเป็นคอขวดมันเบ่งจนเบ่งเหมือนกับเอาน้ำเข้าลูกโป่งเบ่งจนแตกนะครับ มันไม่เหลืออะไร นะครับดังนั้น การทำแบบนี้นะครับถ้าทำเป็นแก้มลิงนะครับ ผมได้ดูข่าว ในโครงการ9เมนูนะครับหรือ9โมดูอะไรเนี่ยนะครับ9โครงการ ของรัฐบาลนะครับมันมีแก้มลิงอยู่ในนั้นด้วย นะครับผมจะ กล่าวให้ฟังของโครงการ 3.5 แสนล้านเนี่ยนะครับแต่มันมีอยู่9โมดูลเนี่ย นะครับก็สร้าง อ่างเก็บน้ำนะครับของเขื่อนแก่งเสือเต้น นะครับเขื่อนแก่งเสือเต้นใช้งบประมาณ 50,000 ล้าน นะครับ 50,000 ล้านแล้วก็สร้างเขื่อนแม่วงเนี่ย อีกประมาณ10,000 กว่าล้าน นะครับ แล้วก็พื้นที่ปิดล้อมเนี่ย 20,000 กว่าล้านแก้มลิง 9,000 กว่าล้าน นะครับ พื้นที่ปิดล้อมเนี่ยสองจุดนะครับอีกจุดหนึ่งก็อีก10,000 กว่าล้าน นะครับปรับปรุงคลองลำน้ำอีก 5,000 ล้าน นะครับซึ่งแต่ละโมนูเนี่ย มันใช้เงินมหาศาล นะครับใช้เงินมหาศาล ที่ผมมองเห็นว่านะครับโครงการที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็มีของโครงการแก้มลิง นะครับที่มีมานานแสนนานนะครับ ซึ่งเราได้แต่พูดกันนะครับแต่ไม่ได้ใช้แก้มลิงให้เป็นประโยชน์นะครับแก้มลิง ที่รัฐบาลขึ้นมา แนะนำขึ้นมาเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ19 จังหวัด นะครับ19 จังหวัดที่จะทำนะครับผมไม่ได้เรียงลำดับจังหวัดมานะครับ คือแก้มลิงตั้งแต่จังหวัดกำแพงเพชรไล่ลงมานะครับ กำแพงเพชร นครสวรรค์ นะครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาและแถบโน้นก็จะมีสุโขทัย พิษณุโลก นะครับแล้วก็ยังมีแบ่งไปทางนครนายกนะครับลพบุรีสระบุรี นะครับสุพรรณบุรี นครปฐม นะครับเนื้อที่ทั้งหมด3 ล้านกว่าไร่ นะครับถ้าทำแก้มลิงทั้งหมดนี้ นะครับ ตั้งแต่บนลงล่างนะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วผมได้ไปนั่งคุยกับผู้สูงอายุคนหนึ่ง นะครับอายุ 85 นะครับว่าอำเภอบางบาลเขามาทำแก้มลิงทำไมวะ บอกอ้าวก็ มันเป็นแก้มลิงธรรมชาติแก้มลิงธรรมชาติอะไรได้ แก้มลิงมันต้องทำจากข้างบนลงสู่ข้างล่าง ไม่ใช่ทำข้างล่างขึ้นสู่ข้างบน นะครับ มันต้องระบายน้ำเข้าแต่ข้างบนไล่ลงมาไล่ลงมานะครับทีนี้ทำข้างล่างขึ้นข้างบน <laughs> มันก็ล้นอ่างมันก็ล้นนะดิ นะครับแล้วมันจะไปไหนได้ มันต้องทำจากข้างบนลงมาเอ๊ะผมว่าเอ๊ะลุงนี่ความคิดดีกว่าผมอีก นะขนาดลุงมีความรู้แค่ป.4 นะครับแกยังบอกว่าไอ้พวกจบปริญญาโทปริญญาเอกมันคิดได้ยังไงวะทำเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา นะครับ เอาแก้มลิงมาไว้ข้างล่าง น้ำมันมานิดเดียวมันก็เต็มแก้มลิงแล้ว นะครับธรรมดาแก้มลิงมันต้องปล่อยเข้าตั้งแต่กำแพงเพชร ปล่อยเข้าตั้งแต่นครสวรรค์ ทางโน้นก็สุโขทัยบางระกำปล่อยเข้าไล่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 มานะครับมาถึงอยุธยาก็เข้าก็เข้ามาอย่างละหน่อยละหน่อยละหน่อยมันก็เหลือเข้ากรุงเทพนิดหน่อย นะครับมันก็จะช่วยได้ นะครับไม่ต้องไปทำโครงการอะไรอื่นให้เสียตังค์เยอะแยะเลย นะครับโครงการแก้มลิงนี่ใช้เงินแสนละล้าน 9,000 กว่าล้านเอง นะครับ 9,000 กว่าล้านเอง นะครับดูระบบให้มันดีประตูน้ำทุ่งที่จะเก็บน้ำ นะครับบางระกำได้กี่ล้านลูกบาศก์เมตรอ่ะ บางบานได้กี่ล้านลูกบาศก์เมตรอ่ะ นะครับสุโขทัยนะครับกำแพงเพชร นะครับที่เราทำนาเนี่ยประมาณ3 ล้านกว่าไร่ นะครับคิดดู3 ล้านกว่าไร่ที่ทำนาจริงๆใน64 ล้านไร่ นะครับขอแก้มลิงสัก3 ล้านไร่เนี่ยพอแล้วน้ำมาไม่ถึงกรุงเทพแน่นอน นะครับอยุธยากับปทุมเป็นที่จุดสุดท้ายที่เป็นที่พักน้ำนะครับแต่แก้มลิง เหมือนกับที่ท่านนายกว่าแก้มลิงทำยังไงจะให้เป็นประโยชน์ซึ่งมันมีระยะเวลาของมัน นะครับระยะเวลาที่จะ เอามาเก็บเป็นแก้มลิง นะครับ แก้มลิงเนี่ยมันต้องมีน้ำเก็บกักไว้ใช้ในหน้าน้ำหน้าแล้งด้วย นะครับแต่บางพื้นที่มันไม่มีที่สาธารณะ นะครับหรือบางพื้นที่มีที่สาธารณะแต่ถูกบุกรุกไปหมดแล้ว นะครับที่ยังไม่ถูกบุกรุกนะครับก็ทางรัฐบาลก็ช่วยดูแลให้ไปขุดลอก นะครับเก็บกักน้ำไว้ใช้เวลาหน้าแล้ง นะครับถ้าไปทำฝัดเวนะครับ หมดน้ำไหลลงหน้าแล้งน้ำไหลลงทะเลหมด ปัจจุบันนี้ขนาดไม่ทำฝัดเวน้ำยังไม่มีทำนา นะครับ น้ำยังไม่พอกันทำนาแย่งน้ำกันทำนา อำเภอบางบานเนี่ยน้ำยังไม่มีทำนาอีกตั้งหลายตำบล นะครับแต่เวลาหน้าน้ำท่วมหมดทุกตำบล นะครับปัจจุบันไม่มีน้ำทำนา นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนไปนะครับแหล่งอาหารต่างๆนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติหายไปหมด ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเหลือแต่ ถ้าเราเอาน้ำเข้ามา ให้มันเป็นประโยชน์ นะครับเราจะได้ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับท่านจะเห็นว่าทำนารุ่นแรก นะครับหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องใช้ปุ๋ยมากนะครับข้าวมันงามเอง นะครับปุ๋ยก็ไม่ต้องเปลือง นะครับชาวนามาคุยกับผมว่าสบายเลยกำนันใช้ปุ๋ยนิดเดียวเองข้าวมันงามมากแล้วก็ผลผลิตเกิน หนึ่งเกวียนต่อไร่ นะครับ ตามที่รัฐบาลประเมินไว้ รุ่นแรกเนี่ยให้ผม82 ถังต่อไร่ นะครับแต่ชาวนาทำได้เกวียนกว่า นะครับโดยแล้วก็ปุ๋ยไม่ต้องใช้ด้วยนะครับผลประโยชน์ของน้ำท่วมมันก็มี นะครับใครว่าน้ำโหดร้ายไม่ใช่ นะครับ ใครว่าน้ำโหดร้ายไม่ใช่ลองคนกรุงเทพปิดน้ำสัก1 วันนะไหม ไม่ต้องมีน้ำใช้สักวันหนึ่งลองดูดิ นะครับจะอยู่กันได้ไหม นะครับถ้าเราไม่ได้น้ำนะครับเราก็แย่ นะครับแต่ว่าน้ำนั้น เราต้องรู้ว่า นะครับทำอย่างไรนะครับน้ำถึงจะไม่ให้โทษกับเรา นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับการบริหารจัดการน้ำ นะครับผมได้ลงไว้ในนี้นะครับว่าการเก็บกักน้ำนะครับในเขื่อนต่างๆนะครับ ในช่วงแต่ละช่วง นะครับขอให้เก็บกักน้ำไว้ให้เหมาะสม ตามฤดูกาล นะครับอย่างเขื่อนภูมิพลนะครับ ถ้าในหน้านี้เราควรจะมีน้ำ นะครับเก็บกักไว้นะครับในช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยอย่าให้เกิน 80% นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตกเข้ามาในเขื่อน นะครับให้เก็บกักน้ำไว้ประมาณ 60 หรือ 70% นะครับ ที่เหลือระบายออกมาในช่วงนี้ นะครับถ้าเราเก็บไว้ 80 อย่างกับปีที่แล้วเดือนปี 54 นะครับเดือนมิถุนาเก็บกักน้ำไว้ 80% นั่นคิดดูพายุเข้ามา 5 ลูกนะครับแค่ลูกเดียวนะครับเต็มเขื่อนภูมิพล นะครับเนื่องจากว่าแม่น้ำปิงจากเขื่อนภูมิพลไปถึงเชียงใหม่ นะครับภูเขาที่น้ำตกลงมานะครับต้นไม้สักต้นบนเขานั้นแทบจะไม่มีเหลือฝนตกลงมาก็ลงแม่น้ำปิงพรวดยาวมาลงเขื่อนภูมิพล นะครับเต็ม นะครับเขื่อนภูมิพลอั้นไม่ไหวปล่อยลงมานะครับสู่นครสวรรค์สู่ชัยนาทนะครับเข้าภาคกลาง นะครับและพวกเรา นะครับที่ ได้รับผลกระทบ นะครับมันได้รับผลกระทบมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยผลพืชผลการเกษตร นะครับแหล่งอาหารต่างๆ แต่สิ่งที่ตามมานะครับ เรามาทำนาปัง เราได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นก็จริงแต่ นะครับ ทรัพยากร ธรรมชาติมันสูญหายสิ้น นะครับหมายถึงว่า ปลาผักต่างๆที่อยู่ในนาในไร่ สาบสูญ สูญพันธุ์เกือบหมด การทำนาปังเราใช้ยา สารเคมีต่างๆนะครับเช่นยาฆ่าหอยเชอรี่ นะครับก่อนที่จะทำนาปัง นะครับทำให้ สัตว์ในพื้นนานั้นนะครับหมดไปเช่น นะครับ กุ้งหอยปูปลาต่างๆและก็ผักต่างๆในพื้นนาพื้นไร่ นะครับหายไปนะครับฉะนั้นน้ำ นะครับมันมีทั้งประโยชน์และโทษของมันในตัว นะครับถ้าเราบริหารจัดการน้ำไม่ดีมันก็เป็นโทษแต่ถ้าเราบริหารจัดการน้ำดีและรู้จักใช้น้ำให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์กับเรานะครับก็ผมฝากไว้แค่นี้ครับ